สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม เกมยิง เกมเขาเรียกว่าเกมอะไร Sausageman นะครับ หรือว่าเป็นเกม พับ จี ยิงไส้กรอกนั่นเอง ครับก็ที่มาเล่นเกมนี้นะครับ ผมมาแบกแฟนนะครับ เพราะว่าแฟนชอบเล่นเกมนี้นะ แล้วมันเป็น เกมเดียวนะครับที่โทรศัพท์แฟนผมมันไม่แหลกนะครับ ก็เลยได้มาเล่นเกมนี้กับแฟนนะครับ โอเคก็ ผมจะอัดเกมนี้แบบไม่ให้แฟนรู้นะครับ เราก็จะเอาไปลงนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดไมค์ใน ไอ้ Messenger ก่อนนะครับ ผมปิดไมค์ไว้นะ โอเค เดี๋ยวกลับมา สักครู่ครับ โอเคครับ ก็กลับมาแล้วครับ ก็ ตอนนี้รอแฟนสักครู่นะ รอแฟนก่อน
A few moments later.
มาเหรอ โอเค พร้อม พร้อมยัง พร้อมยัง ไป เธอต้องแบกเขานะ เธอเขาว่าเธอตัวหนักไปอ่ะ เขาแบกเธอไม่ไหวอ่ะ เธอ
มาคุยด้วยแล้ว
เธออ้วน
ไม่
เธออ้วน เธอหนักเท่าไหร่
สี่สาม
ลดเหรอ น้ำหนักลดนี่
ใช่
อืม
ใช่เลย
เขาบอกแล้วว่าอยู่เขาเขาจะหาอะไรให้เธอกินเอง
อยากกินกุ้ง
เออ วัน ก็วันเสาร์ไง กินไหม
เราจะทำอะไรก่อนกันดี ระหว่างกินกุ้งกับไปซื้อ ซีหมึก
อะไรสีหมึกอะไร <laughs> กล่องตลับหมึก
นะ เออ
ไปถึงร้านบอกกล่อง ไปถึงร้านบอกสีหมึกนี่ชิบหายนะเธอ เขาเอาสีหมึกให้เธอจริงๆนะ สีเครื่องปริ้นให้เธอจริงๆอ่ะ เป็นหวัดเหรอ อู้คันอ่ะ
ใช่เป็นว่า
อย่าคือ อย่าคือ
เราไม่เอาหัวนะ
ไม่ มันต้องแต่งตัวคนละสไตล์ ตรงนู้นคนลงเยอะแน่
แล้วแต่จะแต่งกับปลาคอทำไมล่ะ
ๆทำไมวะ ตรงนู้นถึงปะวะ ไม่ถึงหรอก
เลยไปเลย
ไป ไม่ถึงมันก็ต้องไป โอ้ หัน โค้งกลับเลย เพราะว่าตรงนี้ก็ลงเยอะอีกวะ แน่ๆตรงนี้ลงเยอะอีกแน่ๆตามเคยยังไงกูว่าละ ลงริมน้ำละ ตรงนู้นก็มีคนตรงนี้ก็มีคนมีทุกที่ไอเวน เขาต้องพาเธอเอาแต้มให้มันชัวร์ ไปลง ตึ้ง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 
ตามไว้ ไว้ตามใช่ อย่ากันไว้ ฉันยังไม่เคยรักพี่
เพลงอะไร ทอมสันทอมสัน ยึบมาฮะ เธอมีปืนดีๆให้เขาปะ
อะไรนะ
มีปืนดีๆให้เขาไหม
ปืนแอมวนเลยใช่ไหมล่ะ
มีเหรอเอ้ยขอขอเจอแล้วขอเจอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ไม่ใช่ปืนเลเซอร์วะ ช่างมัน
แต่มันอาจจะไม่ได้ยิงกันจะลอง ถ้าจะลองยิงก่อนตัวนี้ ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปืนอันนี้มันยิงทะลุนะ
มันคือปืนอะไรเฮ้ยเธอมีคนบิน ตายไหม มันตายไหม สุดยอด
กับปืนหมดแม็กอะครับน้องๆ
อ่าฮะแน่นอน
มีมีกระสุนไหม
กระสุนเหรอมีนะด้านนี้เต็มเลย เขาว่ายน้ำทำ quest กัน
คิดว่าน้องพี่ ที่ว่าที่หมดหัวใจ แต่ทำไมมันไม่มีเพลงในบอกพี่
อุ้ยของดี very good ของดี very good เลย ว่าว่ามีกระสุนสีทองให้เขาปะ
กระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่ตรงนั้น นี่ไงอันนี้สองอัน
วายเฉียเตี้ย
Nine millimeter.
ไม่อันนี้สีเหลืองเธอ ใช่ปะเอออันนี้สีเหลือง
ของเธอสีอะไรอะ
สีทอง มันตามเขามา โอ้ยใครยิงตูด
ไม่ยิงเธอหรอ
ไม่ แต่เขารู้สึกว่ามันมีคนยิง ถ้ายิงตูด ค้างเหรอโอเค ใครอ่ะ หมาตัวไหนเห่า เตี้ยเหรอ ไม่น่าใช่เตี้ยนะ โอ้โห มันยับมันยับหมาตัวเห่ามันยับ นี่ขนาด อืมฮึฮึ ไปเถอะไปต่อกัน เอ้ยเขาใส่เกราะยังวะ ใส่ละ ปืด หมาอะไรเห่าดีอ่ะ หมาพันธุ์อะไรเนี่ย เธอด้านนี้ก็มีของนะ
เธอมีคนยิงยิงยิง
อ๋อเขาเห็นละ โอ้ย แป๊บนึงเปลี่ยนท่าเล่นก่อน มันยิงใครอ่ะ แสดงว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้
มีคนเดินมา เธออยู่ตรงนี้
อือ พวกบอทไม่ได้แดกเขาหรอก ไปเถอะไปตามเขามาเธอตามเขามา อืมเดินทางไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อุ้ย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 เขามีอะไรแปลกๆว่ะ เคยเห็นสลามสีทองไหม
นะคะ
เอ้ยมันมันถ้ามันฆ่ามันได้อะไรดูดิ หรือว่ามีไว้แปลกเพื่อนเฉยๆวะ ไม่ เอา
อุ้ยอุ้ย
โอเคได้ของจริงด้วย ได้ของที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ไปไปกัน เธอเอ้ยเธอเธอเธอแป๊บนึงนะ อ่า เธอเห็นอันนี้ขอดอกปะเนี่ย วิ่งมาเอายาน้ำกินยาน้ำไป กินพวกยานั่นแหละเธอ ร่อนไม้ได้เลยร่อนไม้ได้ ผมคือคนเปิดแมปให้เธอก่อนอุ้ยอุ้ย
มีคนอยู่ ข้างหลังเขาเห็นไหม
เห็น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  เจ็บ มันเจ็บสองตัวเลยเธอเธอปั๊มยาก่อน เธอไม่แอบต้นไม้เธอไม่แอบต้นไม้ไม่แอบต้นไม้ เธอไม่แอบต้นไม้ น็อก น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เธอเธอเธอมาด้านนี้เธอ เธอขึ้นมาเธอขึ้นมา
มันเด็กเขาเป็นยังไง
มันอยู่ตรงไหนอ่ะเขามองไม่เห็นเลย
เออเขาก็มองไม่เห็น
เพราะว่าสายตาเขาไม่ดีเธอ
เนาะ
เธอเธอมาตรงนี้เธอมาตรงนี้
บอกก็คือ
คิวฟีดไม่เด้งวะ ช่างมัน ไปเถอะไปไปกัน ถ้าเราไม่วิ่งตอนนี้เราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมดไปวิ่งกัน เอาเงี้ย เน็ต เน็ตลูกพ่อ แป๊บนึง กำลังเข้าเฝ้าตัวเขาหน่อยกำลังเข้าไป เน็ตอย่างกากเลยวันเนี้ย ได้แล้วค่ะไปไปกัน นี่เธอมีรถมีรถดวงดีจัง อยู่กับ ไป เธอมา เธอเธอเธอ ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเธอเธอรถจะระเบิดเธอเธอถอยมาอีกนิดนึง ชุบเลยชุบเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเธอชุบตรงนี้ตรงนี้
เธอไปไหนอ่ะ
เขาอยู่ตรงเดียวกับเธอเลย
ทำไมเธอไม่หาที่หลบแล้วเธอบอกว่าชุบเลยชุบเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้หลบอะไร
มันอยู่หลังรถ มันอยู่หลังรถเขาเลยบอกให้เธอชุบเลยชุบเลย พี่เน็ตเขากากจังวะวันเนี้ย อะไรวะ ร้อยวันพันปีไม่เคยกากงี้ อืม อืม อ๋อแพลตินัมมานี่
แล้วมันก็แพลตินัมตั้งนานแล้วมันก็ลดไปเรื่อยๆไม้มันก็อยู่กู
<laughs> เดี๋ยวพาแต้มเพิ่มเดี๋ยวพาแต้มเพิ่มไม่ต้องห่วง